ไป โอเค
เนี่ย
โอ้โหดูทางดิ
พามาไหนเนี่ย เอาดีๆ
โล
ถ้าดูทางก็ไม่น่าเข้านะ
ใหม่เลย ไปลุยเดินนะครับนะช่วยกันแชร์ให้หน่อยนะครับนะยอดแชร์ยังไม่ขึ้นเลยทุกคนแชร์ให้ทีนะครับนะ แชร์ให้หน่อยแชร์ให้หน่อยขอแค่คนละหนึ่งแชร์เท่านั้นเองนะครับนะไม่ได้ต้องการอะไรมากมายแค่ช่วยกันแชร์นะครับนะ200กว่าท่านแล้วนะครับนะแชร์ให้ทีตะบันหัวใจให้ที
อะไร
อะไร ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มันมีเสียงคนเดินอยู่ในป่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยเขาบอกว่าตัวเงินตัวทองเยอะมาก
ไม่มี
นะ คิดไปในมุมดีๆหน่อย
เด็กไม่รู้
แชร์ให้หน่อยแชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้ทีวันนี้ระวังระวังระวังทาง ตะบันหัวใจไปตะบันหัวใจไปเดินแล้วเดินแล้ว นะครับนะ เคาะหัวใจรัวๆตะบันหัวใจให้ที ไอ้ยะ
ยะ
เคาะหัวใจรัวๆให้เลยนะ
เจอครับ
เข้าเหรอ
ฮะ
ประวัติอะ
ไม่มีไปเลยไปก่อน
เขาว่ายกหลังอ่ะ
ฮะ
เขาว่ายกหลัง
ค่อย
มันต้องมี
มี
ค่อย พี่เชื่อผมว่าค่อย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ผมไม่เจอเลยเนี่ย
เนี่ย
ไม้กูตกใจกูเห็นอะไร อ่ะแชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้หน่อยนะ แกะกล่องเลยนะครับนะโลใหม่นะ สวัสดี
วิญญาณสัมภเวสีนะที่อยู่ที่นี่เฮ้ยครับ
อะไร
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ขาใคร
นี่อันนี้ศาลารอรถ
โอ้โหไอ้รอมไปไหว้ก่อนเลยบอก
ไม่ค้าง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 
หายแล้วหายแล้วโอเคโอเค
โอ้ย
แชร์หน่อยนะครับนะแชร์หน่อยนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะแชร์ให้ทีนะครับนะ
พี่เด็กแบบอุ้ย
ไอ้โอ้ไอ้ล้อม
ปกติปกติ ปกติ
นั่นไง
ทำเป็นเล่น โอ้โห
ใครเนี่ย
เหี้ยเอามาเพียบเลยทุกคนแชร์หน่อยนะครับนะขอคนละ หนึ่งแชร์แชร์หน่อยตะบันหัวใจรัวๆให้ทีนะครับนะ
โอ้นี่คือช็อกโกแลต ไอพี่ให้เขาก้มจุ่ม
เฮ้ยไอ้
โอ้อีกอ่ะ
เหี้ยทำเล่น
มึงนี่นะ สวัสดีครับ
แชร์หน่อยนะครับนะทุกคนไอ้รอมบอกไว้ยังอ่ะ บอก
ขอเข้าได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
มีเสียงคนเดิน
เสียงคนเดิน
ให้ตายเถอะมีเสียงคนเดิน
มีปะวะ
พี่แต่เขาว่าหน้าตาดีเหมือนกันเนี่ย
เออ นี่หล่อเนอะ
อืม
ฮะ
เอาไปเป็นเพื่อน
อะไร แชร์หน่อยนะครับนะแชร์หน่อยนะครับนะทุกคนไอ้หลอมไอ้น่าเกลียดเฮ้ย
ใครอ่ะ
มีตัวอยู่วะพี่ โอ้ยเอามาหนักแต่นี้หนัก
อะไรนะเดี๋ยวก็ไอ้ล้อม
หนักจุง
มีคนยืนอยู่ตรง
อ้าว เอาเลย
มีคนยืนอยู่ตรงหน้าต่าง
ตรงไหนไม่มี
หน้าต่างไหนวะ
ไหน
หน้าต่างไหนอะ
มีป่ะนะ
เดี๋ยวก่อน ดูดิ หน้าต่างไหนไอ้ดูดิ
ไหน
มีปะ มีปะ
ตรงไหนเฮีย
หน้าต่างไหนทุกคน หน้าต่างไหน
หน้าต่างไหน
เฮียลองเดินมาดูเลย
หน้าต่างไหน ในห้องเหรอ
ห้องไหน
ห้องนี้ไง
ห้องไหน
หน้าต่างไหนทุกคนนี่เหรอ นี่หรือนี่
ไหนตรงไหนเฮียเข้าไปดิ ตรงไหน
ชุดขาวไอ้ล้อม
บ้าไม่มี
มีไอ้จริงจริงจริง
อย่าติดปั่นอย่าติดปั่น
เอ้ย
คนดูเนี่ยมันชอบปั่นนะ
เอ้ยไม่ปั่นไอ้ล้อม
หน้าต่างไหน
พิมพ์ไปเพียบเลย
ตรงไหน
ไม่รู้ไม่รู้ ตรงไหนอะทุกคน
เฮียเดินไปชี้จุดดิ
เฮ้ย
ผู้หญิงร้องผู้หญิงร้องผู้หญิงร้อง
ได้ยินไหม ได้ยินไหม
ได้ยินนี่
ผู้หญิงร้อง
ใครเดิน
ไม่ใช่
ไอ้ที่เสียงคนเดินเนี่ย
นู่น ใครเคาะอะไรตรงนั้นวะ
ไม่ มันมีคนเดิน
มีคนเดิน
มันมีคนเคาะ
เชือก รู้ประวัติแล้วแน่เลยเนี่ยเฮีย
คือ เฮ้ยเชือกอะไรอะ
ดูเชือกด้วย มีเชือกโดนตัดอ่ะเหมือนเชือกผูกอะไรสักอย่าง
เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยวก่อนตรง
ตรงไหน
เห็นตรงไหนเนี่ยหน้าต่างไหน ที่เราส่องนี่เปล่า
FC บอกไงดีโหแม่
ทุกคนพิมพ์
พิมพ์มาหน่อย
ใครเห็นตรงไหนพิมพ์บอกนะครับพิมพ์บอกใครเห็นไหนพิมพ์บอก หน้าต่างไหน ตรงไหนเฮีย
ไม่รู้เนี่ยรอดูคอมเมนต์อยู่เขาบอกตรงนั้นเฮ้ย ไอ้หลอมใครเดิน
ใครอ่ะ
เสียงอะไรวะ
ใครวะ เฮ้ยไอ้หลอมล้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 อมตรงศาล
อะไร อะไร อะไร
ตรงศาลตรงศาลตรงศาลข้างนอกเอาไปดูเอาไปดู
ตรงไหน ศาลไหน
ตรงศาลข้างนอก
ไม่มี
มี ตรงศาล
ไม่มี
ไม่มี
เฮียอยู่นี่ไงนี่สี่ลูกตา
มี
เอาอะไรมามี
ไม่มี
ไม่มี
เอ้า
เออ
ใช่เหรอ
เฮีย
เฮ้ยเห็นป่ะทุกคนเห็นป่ะ
ไม่มี
หมีตรงศาลนี่พิมพ์กันเพียบเลย
ตรงไหน
นี่พิมพ์กันเต็มเลยชุดขาวตรง
ไหน
ไหน
ศาล
ไหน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 
ไหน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 
ไหนผมอ่านคอมเมนต์หน่อยดิ
นี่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 คนยืนตรงศาลเนี่ยชุดขาวเนี่ย
ไหน ไหนทุกคนพิมพ์ที่ผมขออ่านคอมเมนต์หน่อย
นี่ยืนอยู่ตรงศาลเนี่ย
ยืนตรงต้นไม้ ยืนตรงต้นไม้เหรอ
ไอ้ลองไปดูดิเร็ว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 
ต้นไม้ไหน
ตรงศาลนี่ตรงศาลที่มึงไปเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยเหรอ
ไหน
นี่ที่มึงไปเนี่ย
ไหน
ก็อะไรวะไหนขออ่านคอมเมนต์หน่อยดิ
โอ้โห แบบเฮียกับ FC นี่สายตาไม่ใช่นะเนี่ย
ชุดข่าวครับมี
มี
ทุกคนผมจะเชื่อถ้าทุกคน ส่งดอกกุหลาบขอ50 อัน
ส่งดอกกุหลาบหน่อยแชร์หน่อยนะครับนะเปิดการมองเห็นได้เฮียหน่อยเฮ้ยมันไม่มีนะทุกคน
เหลืออีก 26
มันไม่มี
อะไรของเฮีย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้นี่เห็นตรงนี้จริงๆ
ไม่มี
ไม่มี
เฮียกับ FC เนี่ยสายตานี่ ไม่ได้เลยนะพี่ลอมเนาะ
ไหนดูคอมเมนต์ดิ
ชุดขาวชุดขาวเนี่ยพิมพ์เต็มเลยเฮ้ยไม่มีทุกไอ้ที่กูไม่กูจะมาปั่นทำเหี้ยอะไรล่ะ
ชุดขาวชุดขาว
เขาชอบปั่นนะเฮ้ยพี่ว่าผมว่าคนนี้ว่ะ
ไอ้ที่กูเห็นในไลฟ์
ไอเฮียว่าคนไหน
เลือกดิ
เฮียว่าคนไหน
หน้าตาเหมือนคนไหน
มันไม่เห็นหน้าตามันเห็นแต่ขาว
ขาวๆผมว่าน่าจะ
คนไหนอ่ะ
ๆเฮ้ย FC ไม่หลอกนะแต่ที่แรกบอกว่าเห็นตรงหน้าต่างอ่ะ
อันนี้คนไหนอ่ะ
FC
ใครอ่ะ
ใครครับ
เฮ้ยโจ
ไอ้ไอ้ล้อม
พี่ล้อมเดี๋ยวเป็นหวาน
อะไรอะไรเฮียเอานึกว่ามือ
เดี๋ยวเป็นหวาน
นึกว่ามือ
ไปดู
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่เคลียร์ตรงนี้ก่อนดีกว่า
เออ
เคลียร์ตรงนี้ก่อนดีกว่าเคลียร์ตรงนี้ก่อนไอโอ๊คเข้าไปดิ
ว้า
ไปเดินวะ
อะไร นี่ตรงนี้เลยลอม
ตรงไหน
นี่มุมนี้เลย
ไหน
ตรงนี้เลยมุมนี้
เห็นมีใครเลยเนี่ยใครมันจะมาอยู่ตรงนี้
ชุดขาวนะ
โอ้มึงเข้าไปดิ
ตรงนี้ค้างตลอดเลย มันมีอะไรวะมันมีเหมือนมันมีอะไรไม่รู้
หาทางเข้ามึงหาทางเข้าไปในศาลดิ
ชุด ว่าตรงเนี้ย
ตรงไหน
นี่ตรงเนี้ยพอไปยืนตรงเนี้ยค้าง
วิญญาณผู้หญิง
ไอ้เหี้ยมึงก็ไป
เอาเข้าไปดิ
มุดดิมุดดิมุดเข้า
วิญญาณผู้หญิงนะครับที่
ไปได้ไหม
มุดเข้าไปมุดเข้าไปปีม
ไม่ค้างแล้วไม่ค้างแล้ว
ตรงอ่ะเฮียยืนตรงนั้น
ค้างอยู่เลยยังค้างอยู่เลย
แดงป่ะเฮีย
ทุกคนจะไอ้ค้างอีกแล้วว่ะเขาบอกค้างอีกแล้วนี่ยืนตรงนี้ค้างตลอดเลย
ไหนเฮียถอยก่อนเฮียถอยก่อน
ผมว่าตรงนี้ใช้ไม่ได้ว่ะ
เขียว
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
อ่ะเฮียยืนตรงนั้นวิญญาณผู้หญิงนะ ที่อยู่ตรงนี้ ถ้าคุณอยู่ คุณมีจริง คุณออกมา สื่อพวกเราอยากได้อะไรมาบอก
ไอ้ลอม
เดี๋ยวทำบุญให้
เดี๋ยวให้ FC ช่วยทำบุญไว้ให้
เพราะว่าลอมอยากเจอ ใช่ไหมจ๊ะ
บอกเลยถ้าเป็นผีผู้หญิงที่จับทำเมียเลย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ลอมพูดโหดเกิน
ปากดี
โหด
ปากโหดเกิน
ปากโหด
แชร์หน่อยนะครับนะแชร์หน่อยนะครับนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่ว่าลงแล้วขึ้นใหม่ดีกว่าแต่เป็นอะไรไม่รู้
ทำไมอ่ะ
ทุกคนนะเดี๋ยวลงแล้วขึ้นใหม่นะครับนะ พอมันเข้าไปตรงนี้ มันเดินเข้าไปตรงศาลเนี่ย
มันเข้าไม่ได้เลย
พอเข้าไปปุ๊บ ไอ้นี่เลย
มีแรง
ไอ้ล้อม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  ไอ้ล้อมเอาดีๆ
ชอบการรุนแรงนะ
ไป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 เอ้ยไม่เอาไม่ปาไม่ปาเดี๋ยวอะไร
เฮ้ย
อะไร เฮ้ยเฮีย เฮีย เฮีย
มึงโยนเล่นไง
ยังไม่ได้โยนไปอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
อันนั้นมันมี3ตัวใช่ปะ ยี่ชุดพี่ลอมโยนชุดขาวไป
เอ้ยมันหักเหรอขึ้นแดงขึ้นเขียวอยู่นั่นแหละ ใช่ป่ะลอง เงาอะไรวะ
อะไร
เฮียเฮียส่อง
พี่เห็นอะไร
เออ
ดิ
ไหนวะ
ไม่ใช่ เงาไฟ
ใช่เหรอวะ
เงาไฟป่ะวะ
อุ้ยบ้า
ไม่รู้
เงาต้นไม้เหรอ
บีมันเหมื
เฮ้ย เฮ้ย
อนคนหรือต้นไม้ไม่รู้อะ
จี้เลยนะเนี่ยมัน
ไม่ใช่ต้นไม้หรอก
เฮ้ยทุกคนคอมเมนต์
เปล่าเงาต้นไม้เปล่า
เงาต้นไม้แบบว่าทุกคน
ใช่เหรอ ทำไมเงาต้นไม้มันเดินได้ขยับอ่ะ
ขยับบ้า
ไงลม
ขยับนั่นนะ
ขยับเหรอ
ไม่ต้นไม้ไหนมันเป็น
เออ
ลม
อย่างเงี้ย
ลมไอ้ล้อมไอ้ล้อมไฟจี้ไปดิ ไฟจี้ไปดิ ลมลมลม
ใช่เหรอทุกคนคอมเมนต์ดิ
เงาอะไรวะ
เงา
ไม่น่าจะใช่นะ
ต้นไม้เหรอ
ต้นไม้ ต้นไม้ต้นไม้ไปเข้าเลยเข้าเลย100
เฮ้ย พี่ส่องหน่อยดิ
กว่าท่านนะครับนะ
มีแน่ใจเหรอต้นไม้อ่ะ
ฉันว่าไม่ใช่นะ
ยังอยู่เฮียส่องดิ
เอ้า
เฮ้ย
ต้นไม้
ต้นไม้นี่ไงล่ะต้นไม้
ต้นไม้ บีไม่ใช่ต้นไม้ไม่ใช่ต้นไม้ เฮีย
เอาแล้วไงลองเว้ย
ไม่ใช่ต้นไม้
ไอ้ยี่ชัด
ฉันบอกแล้วว่าไม่ใช่ต้นไม้
เฮ้ยยืนจี้ เราจี้อยู่ตั้งนานนะ
เออ
จี้กล้องอยู่ตั้งนาน
ทุกคนอุ้ย
ไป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 ยืนตรงนี้สัญญาณ แชร์หน่อยนะครับนะแชร์ให้หน่อยนะ เฮ้ยเขาเห็นในไลฟ์มั้งเขาเห็นในไลฟ์กันนะ
เดินได้ใช่ไหม
เอ้ย
หมายว่าเดินได้
สวัสดีครับ
เสียงใคร
เฮีย เฮีย
เสียงใคร เข้าไปรอมไอ้เข้าไป
ไม่เป็นไรพี่ลอม
ไปไปไปโอ้เข้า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  ตะบันหัวใจให้ใหม่นะทุกคนตะบันหัวใจใหม่หัวใจน้อยน้อยน้อยช่วยกันอะไร
เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเจอของดีแล้ว
อะไร
เจอของดีแล้ว
อะไร
มันจะดูได้ปะวะ
รูปแต่มันไม่เห็นแล้วอะ
คือรูปมันเก่ามากทุกคน
รูปมันเก่ามาก มันไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นขาวๆอะไรเลย
นี่แต่มันเขียนอะไรไม่รู้เนี่ย
เขียนว่าอะไรอะ
อ่านได้ฟัง
อ่านดิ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 
ใจอะไรวะนะ
สอดใส่ สอดใส่เป็นโภชนาการ
เฮ้ยไม่ต้องพูดแล้วไอ้สัตว์
บ้ามึงอย่าพูดดิ
ไอ้เหี้ย
คำไหนที่อ่านไม่ได้อย่าไปอ่านดิ
ไปเร็วเร็วเร็วลองไปเข้า แชร์หน่อยนะครับนะแชร์หน่อยนะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะแชร์ให้ทีนะครับนะ แชร์ให้เราด้วยนะทุกคนนะตะบันหัวใจให้ที ไปไหนก่อนเรา
เลย
ก็มีแค่นี้ไหมเหรอ
ฮะ
นี่ไง สวัสดีครับ
แชร์หน่อยแชร์หน่อย
มีใครอยู่ไหมครับ
โอ้ ผีพี่จะให้ใครมาอยู่
โอ้โหเหี้ยโคตรน่ากลัวเลยล้อม เฮ้ย
โอ้ยเฮียดูเถาวัลย์ดิ
จะฟันฉันตายตอนไหน
โอ้โห บ้านบาหลีบ้านบาหลี
เฮีย มีเสียงผู้หญิงร้องไห้
ใช่เหรอ
เออ
ตรงไหน ไม่ได้ยินนะ ทุกคนได้ยินไหมใครได้ยินพิมพ์มาบอกที
ผมได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ วิญญาณนะครับ ที่สิงสถิตอยู่ที่แห่งนี้
เออล้อม
ถ้าท่านยังอยู่
เออ
ออกมา
เฮ้ยมีคนได้ยินด้วย
เสียงผู้หญิง ที่ร้องไห้
เฮ้ย
ออก
ไอ้ล้อม ใช่ป่ะ
อัน
ใช่ป่ะ
นี้ได้ยิน
ใช่ป่ะ เฮ้ย ดังไปตรงไหนวะ
สวัสดีครับ ทุกคนรอบข้างเนี่ยมันเป็นป่าหมดเลยนะ
ฮัลโหล เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ยยืนนี่ตรงนี้เลยเนี่ยแล้วเสียงแม่งมาตรงนี้ด้วย เสียงมาตรงนี้ด้วยไอ้ล้อม
ตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ย ที่เราส่งมาจากข้างนอกอะ ทุกคนแชร์หน่อยนะครับถ้าขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะแชร์ให้เฮียที
ใครร้องอ่ะ
เฮ้ย บอยมีเสียงคนร้อง
มันมีเสียงคนร้องเฮีย
ไอ้ล้อม ล้อม ล้อมได้ยินเสียง เหมือนเสียงเด็กปะ
เสียงผู้หญิง
พี่บีมันเป็นเสียงผู้หญิง ร้องไห้ แล้วก็เหมือนคุยอะไรกันอยู่ไม่รู้อะ
ใช่
คุยอะไรกันครับ
ขอคุยด้วยได้ไหม
ไปล้อม
ไปไหน
ลุย ลุยดิลุยเลย
กลัวลุยไปไหน
กูไม่ต้องกลัวแล้วไอ้เหี้ยมึงเล่นขนาดนี้โอ้โหเอาตุ๊กตามาโอ้โหหัวก็หักไปข้างหนึ่งไปทุกคน แชร์หน่อยนะครับถ้าแชร์หน่อย ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะครับนะ
เฮ้ย
เลยท้าให้ออกมาเลย ไม่ต้องไปพูดดีกับมัน
โอ้ยอย่างนี้แหละชอบ
เอ้ย นี่
พูดหยาบได้เหรอในเนี้ย
ได้เป็นบางช่วงบางตอน
ชัวร์นะโหล
ฮัลโหล
อย่าออกมาให้เห็นเถิด
ไปล้อมเดิน
ฉันอยากจะเห็น
มึงออกมาดิ
เออ
คิดว่ากูกลัวมึงเหรอ
เออ
เออ ไม่กลัวหรอกวิ่งแน่นอน ฉันไม่กลัวหรอกพวกฉันวิ่งแน่นอนให้เจอ
ไป แชร์หน่อยนะทุกคนแชร์หน่อยนะครับนะเฮียแตกโผล่เลยเฮียเอ้ย
อะไร
อะไร
อะไรอะไรบอก
อะไรโผล่
เออเฮียพูดดิ
อะไรแหก
ฮะ ไอ้เหี้ยตกใจโทษที
อะไรแหก
โอ้ย
บอกดิ
โอ้โห
เหี้ย
บอกดิอะไร
อะไรไม่รู้ไอ้มันไอ้ล้อมดูล้อมล้อมดูล้อมระวัง ไอ้ล้อมปืนเป็นงูล้อม มันฟึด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 อ่ะ โอ้ยโอ้ย
คืออะไรพี่
โอ้ยโทษทีโทษทีทุกคนโทษทีมันคือ เอ้ย
ใครอ่ะ มันมีเสียงคนพูดมันมีเสียงคนพูด
เออ
ชัวร์ป่ะนี่
ชัวร์ไอ้เหี้ย ข้างหลังกูเลย
เอาดีๆ อะไร
อะไรวะเขาพิมพ์อะไรวะ
อ่านคอมเมนต์อีกแล้ว แกเก
เจ
อะไรเสียงคนพูดกันใช่
อ๋อ
ดีตอนนั้นมันมีเสียง
ตอนนี้มันงงไปหมดแล้วทุกคน ไป
วิญญาณ
เราต้องไปทางไหนต่อเนี่ย
โอ้ไอ้ชิบหาย
300กว่าท่านนะแชร์หน่อย
มึงโทษ
แชร์เราทีไอ้ทำดีๆไปลุย เอ้ย
อะไร
อะไร
อุ้ย
ไอ้ล้อม
โดมิ
คือ
โดมิ
เฮียอะไรอ่ะเฮียทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไร
เฮียทำอะไรอ่ะ
มาจากไหนก่อน
อะไร
คืออะไรวะ เหมือน
คืออะไร
อุจจาระ
คืออะไรอะ
ไม่ใช่มันเหมือนเป็นกระป๋องแล้วมันนี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง ที่กูตกใจเนี่ย
ใครเดินมา
โอ้ย
เฮีย
ใครเดินมาวะ
เสียงคนเดินมาเลย
เฮ้ยลอง อะไร เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ
ไม่เห็นเนาะ
อะไรวะ
ไม่เห็นเนาะ
มันคืออะไรอะมันพุบไปเลยอะ ไอ้หลอม เฮ้ยไม่เห็นคอมเมนต์เลยคอมเมนต์คุณคนดันคอมเมนต์มาหน่อย
เข้าไปดูเองดิ
อะไรอะ
ผู้หญิง คุณผู้หญิง
เสื้อขาว
วิญญาณ
เสื้อขาว เฮ้ยทุกคนเจอใจเหรอ
ไม่มี
ไอ้หลอมเข้าไปดูก่อนดิ หลอมเข้าไปดูก่อนดิ
เดินเข้าไปดิ
เดินไม่ได้เฮีย เฮียจะเดินไม่รู้ใช่ไหมผมจะได้รอตรงนี้
ฮะ
เฮียจะเดินผมจะรอ
มึงเดินเข้าไป มึง เดินเข้าเลยมึงเดินเข้าด่วนๆเลย
No no
เฮ้ย
ใครครับ
สวัสดีครับ
เสื้อขาวนั่งอยู่ไอ้หลอม หลอมตรงไหนทุกคน
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
เอาแล้วไงไอ้เหี้ยเริ่มบันเทิงแล้วไงไอ้หลอม
ตรงนี้ยังไม่เคลียร์เลยมึงเอาอีกแล้วตรงนั้นอ่ะ
ไอ้ เริ่มบันเทิงแล้วไง อะไรมันฟุบลงไปวะ มันฟุบลงไปเลย ไอ้หลอม
เฮีย
เอาไง เดินเข้าไปดูก่อนเอาให้เคลียร์
กูกลัวดูตรงไหนดูนู่นหรือดูนี่
ทุกคนอยู่ตรงไหนทุกคนเห็นตรงไหน ผม
ผมไหนผมนี่ไงกับผม
ตรงไหน
ผมไหน
เขาบอกเห็นผม
ผมไหน
หัวตรงไหนอะ
ตรงไหน
ไม่มีแต่ตรงเนี้ยหางตาน่ะเห็นน่ะขาวๆมันวุบไปเลยอะ
ใช่ปะ
ฟุบเลย
มีเสียงด้วย ยังไงดี เฮีย
เฮ้ยมีคนบอกเห็นเงาด้วยไอ้ล้อม
ตรงไหน ตรงไหนวะ
เงาไหนไม่มีเงา
ทุกคนเห็นตรงไหนอะเห็นตรงไหน เห็นที่เดียวกับเฮียไหมตรงนี้ป่ะ ตรงนี้ป่ะ ไอ้ล้อมระวัง ล้อมทำดีๆไป
เฮ้ย
ตรงไหน
ตรงไหนเนี่ยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีมีป่ะ
ไม่มี
ไม่มีใครเลยนะ
ไอ้โอ๊คเดี๋ยวออกไม่ได้อย่าปิดประตู
ใช่ ไอ้โอ๊คเดี๋ยวก็ออกไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
อ่ะ
โง่
มึงนี่แม่งเนี่ยเดี๋ยวพอมันปิดปุ๊บมันล็อกปุ๊บ
มึงจะออกไง
อ่ะมึงออกไงกูถามหน่อยมึงออกไง
ออกนี่
มึงโง่อะ
<laughs>
เอา
ไอ้สัส
เสียหมดเลย มึง
ไอ้เหี้ยเล่น
ดูใหม่ มึงดูใหม่มึงออกมามึงออกมา
ไอ้เหี้ยเล่นของไอ้ล้อมแห้งเลยเหี้ย
มึงดูกูนะ
ตรงนี้เลยไอ้ล้อมตรงนี้ ล้อมเขาบอก
เนี่ยออกไม่ได้เนี่ยออกไม่ได้
ไอ้ล้อมแล้วมึงปิดทำไมอะมึงไม่ออกมาละไอ้ล้อมเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยว
ออกมา
คือมันออกไม่ได้
ผลัก ผลักออกไปผลักออกไป
มันออกไม่ได้ไง
เออรู้ผลักออกไป
มันออกไม่ได้เหรอเนี่ย
เออ กลับเข้าไป ออกได้ไหม
ออกไม่ได้
เออว่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ยเนี่ยแหละไอ้เหี้ยไอ้ล้อมไม่ใช่มึงเล่นอย่างงี้โถ่เอ้ยเหี้ยเอ้ยนี่ไอ้ล้อมไอ้ล้อมเดี๋ยวก่อนกลับมาตรงนี้ก่อน
กูเครียด
นี่ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ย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 
ใครอ่ะ ใครเดินไปอะเฮียใคร
ไอ้ล้อมตรงนี้ ล้อมนี่ ไอ้ล้อมอะไรขาวๆวะ ล้อม แชร์หน่อยนะทุกคน
อะไรวะ พี่ล้อมเห็นอะไรพี่ พี่ล้อม
เฮ้ย
เห็นอะไร
ใครอ่ะ
เห็นอะไร
ข้างในเหรอ ตรงไหน
ตรงนี้ เดินไปอย่างเงี้ย
ก็นี่ไง
เดินเข้าไปข้างในอ่ะเดินได้เหรอวะ
มันเดินได้เหรอวะ
เดินได้พี่ ไปทางไหนออกนี้ออกนี้ออกนี้
ไปทางไหน
ออกนี้ออกนี้ เฮ้ยไป
ไปทางไหน เฮ้ยเดี๋ยวให้คนเป็นผีเข้าไปดีกว่า
เออไปคนผีเฮียเฮ้ยเฮีย
เฮ้ย ใจเย็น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 
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
อะไรแฮก
ใจเย็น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 เย็นใจเย็นเย็นใจเย็น
เฮ้ยไอ้ล้อม ไอ้ชัดแล้วแหละล้อม สะกิดหลังเลยล้อมไอ้ล้อม ล้อมลูบหลังเลย
ฮะ
ลูบหลังเลย
เฮ้ย
ไอ้นี่ไม่ใช่โถ
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮีย มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้
เออ แต่ของพี่ลากลงมาเลย
อยู่ไหนครับ เดี๋ยวให้น้องบีเข้าไปดู เดี๋ยวให้น้องบีเข้าไปดู
เดี๋ยวไปเพจคนเป็นผี
ไปเพจคนเป็นผีเดี๋ยวเจอในแอปสีฟ้าคนเป็นผีนะครับในฟุกบุ๊ก
คนเป็น
คนเป็นผีนะครับไปเจอคนเป็นผีเดี๋ยวให้คนเป็นผีเข้าไปดู
ไปเจอในคนเป็นผีนะครับถ้าเจอคนเป็นผีเดี๋ยวตอบคนเป็นผีเดี๋ยวบี้เดินกับ
เฮียมันมีทางเข้าเหรอ
พี่บอยสองคนนะครับนะไปรับชมต่อที่คนเป็นผีเลย
เอาเห็นเขาเดิน เฮ้ย